สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะก็จะมาแกะพัสดุนะคะ กิจกรรมที่ได้จากช่องพี่เฟิร์นนะคะขายสกุชชี่ถูกถูกถูกนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูผู้ส่งนะคะ นี่เลย บ้านนารักแดงเพลงถ้าพูดผิดถ้าผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ จังหวัดราชบุรีนะคะ แกะกันเลย กันไกลกันไกล นี่ เดี๋ยวขอดู ของข้างในก็นิ่มๆเป็นสกุชชี่ แกะ ส่งแบบรอทบนะคะ ค่าส่ง18 บาท แกะ ที่ส่ง ดูก่อน หมดแล้วมีทั้งหมด2ตัวสกุชี่ นะคะสกุชี่ไทยากิ น่ารัก นะคะ สีชมพู แล้วเราจะเอาสกุชี่สีน้ำตาลสีน้ำตาลให้โบนัสนะคะ ที่ บอกเนาะ สโลอะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย